เลยเนี่ย เปิดงานอเมริกาหลายงานเลยลูกค้านะคะ ขอเก้าอี้หน่อย
เก้าอี้ได้ครับ
มากันที่เสื้อแฟชั่นหญิงเลยนะคะ เสื้อแฟชั่นหญิงอุ้ยอันนี้สวยอ่ะ อันนี้สวยอ่ะ ดูวินเทจดีแท้ <laughs> งานของอเมริกานะแม่ราคาโปรด้วยแหละอันนี้ ราคาโปร 2,500 ลูกค้า ราคาโปร 2,500 บาทนะจ๊ะ ตัวนี้มีพร้อมส่งมีเยอะเลยแหละลูกค้า งานพร้อมส่งนะคะจำนวนตัวเยอะมาก พัสดุใครมาส่งคะ <laughs>
ของฉันหรือเปล่าไม่น่าใช่ยังไม่ถึงหรือเปล่าไม่รู้
มาลูกค้า
อย่ามาหาแกล้งนะ
ขออนุญาตนะแม่ย้ายฝั่งก่อนเพราะว่าวิยืนนานๆนี่ปวดขาน้ำหนักเยอะแล้วยืนนานไม่ได้ <laughs> คือเอาง่ายคืออ้วน <laughs> มาค่ะลูกค้า นี่ขออนุญาตปรับกล้องเล็กน้อยให้เห็นหน้าแอดมินหน่อยนะ ตัวนี้งานเสื้อแฟชั่นของอเมริกานะคะเสื้อแฟชั่นหญิงอเมริกาหนึ่งเลยเขาจะมาแบบ เป็นงานเหมือนจะติดไซส์แบบสาวอวบ plus size
กินได้หมดเลย
นะคะงานจะติดเป็นไซส์สาวอวบ plus size นะคะตัวดี
Banana Republic
อันนี้ของ Gap ค่ะอันนี้อะไรนะ
Banana Republic
Banana Republic แล้วก็อันนี้ของ Gap นะคะเป็นผ้าชีฟองลูกค้าเป็นผ้าชีฟองลาย dot สวยมาก แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะตัวนี้ของอเมริกาค่ะอุ๊ยอันนี้ของ SHEIN เป็น feel ปัดไหล่เป็น crop ตัวสั้นใดๆนะคะ งานเขาจะเป็นงานรวมเนื้อผ้านะคะแม่เพราะว่าหนึ่งเลยเขาเป็นงานเสื้อแฟชั่นเพราะฉะนั้นงานแฟชั่นของอเมริกานะคะอาจจะไม่ได้เป็นติดขอบคอบัว แขนตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นคือต้องไปลุ้นในงาน059ของอเมริกาคือหนึ่งเลยเขาจะเป็นงาน feel รวมไว้ของจริงก็คือจะติดไปค่อนข้างที่จะเป็น สาวออฟฟิศแต่ที่เห็นหลักๆเลยคือจะไม่ค่อยติดเชิ้ตเท่าของ059 059จะติดเชิ้ตเยอะกว่าแต่อันเนี้ยของอเมริกามันจะ ติดเป็นพวกผ้าชีฟองผ้าซิลเยอะดูแบบลายๆพวกลายดอกไม้เยอะลายแบบ กลางคนอ่ะหนูใช้คำนี้เลยลายวัยกลางคนนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นแบบถ้าเป็นเสื้อแฟชั่นเขาก็คือจะเป็นสายฝอไปเลยนะคะไม่แบ๊วไม่แอ๊บนะคะแต่ถ้าใครชอบแบบหวานๆคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยไปลุ้นพวกงานเชิ้ตแบบ เชิ้ตทำงานน่ารักน่ารักหรือแบบว่าสาวสไตล์คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยนะแม่ก็เป็นเล่น059ได้แต่ถ้า059แบบติดหัวเยอะๆหน่อยวิแนะนำเป็นตัวเชอรี่นะ เชอรี่059จะติดหัวเยอะ เยอะเลยแหละนะคะ นี่ลูกค้า งานรวมแบบ รวมทรงนะคะ สายเดี่ยวแขนยาว เนี่ยเชิ้ต อูเยอะอะลูกค้างานผ้าคอตตอนผ้าเลยอนชีฟองโพลีลินินนะคะ เยอะมากเลย เนี่ยงานปาดไหลงานแซบๆสายฝอนะคะ งานป้ายห้อยมีนะ ลูกค้างานป้ายห้อยมีนะคะ ลูกค้าจ๋า สวยนะ ใครอยากได้ราคานี้นะคะ 45 โลของอเมริกา แบบว่าไปคัดไซส์งานสาวอวบได้ งานสาว plus size ได้นะคะ ก็เล่นของอเมริกาไปเลยนะคะ ไม่อยากเปิดงานจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็งานอเมริกาก็ค่อนข้างตอบโจทย์
แซ่บเกิน
งานอเมริกาก็ค่อนข้างตอบโจทย์ไซส์แบบสาวอวบได้ สาวแซ่บๆได้นะคะ เซ็กซี่ไปเลยนะคะ งานเซ็กซี่ไปเลยลูกค้าเนี่ยสีแบบเขาสีเขาจะสด สีเขาจะสดพวกลายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยจะแบบลายจ๋าๆเลยลูกค้า นะคะลายเขาจะเยอะนิดนึง พวกงานชีฟองอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยใช่ปะเป็นงานชีฟองเงี้ยแม่ลายเขาจะแบบพึบพับเลยเห็นไหม ลายเขาจะชัดเลยนะใครเล่นงานอเมริกาอยู่แล้วนะคะ ก็เล่นรหัสนี้ได้ตัวนี้มันราคาโปรอยู่ด้วยวิก็เลยเอามาทำรีวิวให้ rerun ใหม่เพราะว่าอันเนี้ย นานแล้วตั้งแต่แอดพิงก่อนแอดพิงตั้งครรภ์อีกนะ ตัวเนี้ยจริงที่พี่รีวิวเนี่ยนานมากเลย นะคะลูกค้า
Banana Republic
Banana Republic ครับ
เยี่ยมแบบนี้เลยเหรอ
นี่เห็นปะแม่ งานรวมไซส์รวมแบบเลยขออนุญาตโกยเลยนะ ลูกค้าโกยได้นะ เธอมันเยอะอะประมาณน่าจะ200-300ตัวได้อะลูกค้า เพราะว่ามันติดผ้าชีฟองเยอะ
อะไรเงียบกริบอ่ะ
นะคะ
ได้
ผ้าชีฟองเยอะอันนี้ปาดไหล่ค่ะ ใส่สวมได้ครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งปาด โอ้อันนี้เป็นแบบลายแบบ <laughs>
ไงล่ะแสงอาทิตย์
สวยงาม เซ็กซี่ก็เซ็กซี่ไปเลยค่ะ อันนี้ของ Forever 21 นะคะ เนี่ยเห็นไหม
อันนี้ของชีอิน
ของชีอินจ้า ตัวแม่นะ ตัวแม่เลยนะคะอันนี้เป็นผ้าแบบผ้าซิล
ชีอินเยอะนะเนี่ย
งานชีอินเยอะ งานชีอินเยอะอันนี้ นะคะสายฝอไงสายฝอแซ่บๆเขาจะเล่นของชีอินกัน ลูกค้าเนี่ย พวกเชิ้ตก็จะเป็นเชิ้ตสไตล์แบบไม่ได้อ่อมอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ไม่ได้ติดแก่มากนะคะ นี่
ทำบุญทำบุญ
เนี่ยปาดไหลเยอะนะ Forever 21 อีกแล้วค่ะ
Forever 21
อุ้ยเยอะนะ ลูกค้า Forever อ่ะ นี่
อุ้ย
รหัสอะไรนะ
น่ารักอ่ะ
รหัส CF for Fun 5
เอ๊ะน่ารักมาก
For Fun 56 นะคะ รหัส CF for Fun 56 ลูกค้าราคาโปร 2,500 ค่ะ ราคาโปร 2,500 บาทนะคะใครอยากได้เด้อแม่อันนี้คือไม่รับไม่เป็นไรแต่ว่าวิเอามา rerun รีวิวให้ชมเฉยๆนะคะเพราะว่าสินค้ามันจัดราคาโปรโมชั่นแบบ
Forever 21 ครับ
คุ้มๆเลยนะคะราคาโปรโมชั่นแบบคุ้มๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ 2,500 นะงานพวก cotton ชีฟองลินินผ้าแบบผ้าเลยอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะผ้า silk นะคะผ้า silk ผ้าซาตินนะคะลูกค้านี่เห็นไหม เนี่ย อันนี้ผ้า silk นะลูกค้าสวยมาก ลายก็จะเป็นสีแบบสีสันลายสดๆแบบนี้นะลายเขาจะสดๆแบบนี้เลยเสื้อของงานอเมริกานี่คือดูง่ายมาก จะต่างกับของทางจีนเยอะเลยจะต่างกับทางจีนเยอะเลยค่ะของอเมริกา นะคะเนี่ย เขาจะเป็นแบบแซบแบบเนี้ยคุณน้า แซบแบบเซ็กซี่ไปเลยนะคะลูกค้า อุ้ยอันนี้โชว์ยัง
สาวเหนือ
ใช่ไหมอันนี้ของ Forever 21 นะคะ ตัวนี้ของ Forever 21 ลูกค้า นี่ Forever 21 นะคะเป็นปาดไหล่ลูกค้าค่ะไอ้ตัวนี้ก็สวย สายฝอเยอะงานสายฝอช่ำๆเลยชีอินค่ะ อุ้ยเยอะมากคุณแม่ใครอยากได้นะลูกค้าย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ B211 นะคะตัวนี้จะเป็นงานเบอร์1นะ B211 เสื้อแฟชั่นหญิง 45 กิโลตัวนี้ราคาโปรโมชั่น 2,500 นะคะโปรโมชั่น 2,500 บาทใครอยากได้งานแบบเสื้อรวมวัยรวมแบบ
ปาดไหลปาดใจมากครับ
อันนี้อะไร แบรนด์ปะ บานาน่าปะไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ฮะ
ถ้าใครอยากได้แบบ feel แฟชั่นเซ็กซี่
เสร็จแล้วก็มาดิ
งานรวมแบบรวมไว้ที่ติดเชิ้ตน้อยกว่า 059 อะไรอย่างเงี้ยก็เล่นลูกนี้ได้แต่ว่างานก็จะไม่ได้แบบแฟชั่นจ๋าๆเท่าไหร่ไม่ได้ไม่ติดแทบไม่ติดขอบเลยแต่ส่วนใหญ่เป็นปาดไหล่แบบเซ็กซี่เป็นสายเดี่ยวอะไรอย่างนั้นไปลูกค้าเนาะงานอเมริกานะคะในราคา 2,500 นะจ๊ะราคาถูกกว่า 059 อยู่ลูกค้า
กระเลง
มากระแรง
รู้จักปะ
รู้
อ่า
ใส่ด้วยแหละ
เย้ ไม่เห็นเฟี้ยวเลย มากระแรง
หมากกะแรงจะเป็นภาษาอีสานนะเด้
เออ
เสี่ยมากระแรง
อ้าวหลุดหมดเลย
ใช่ไหม
เขาเรียกว่าเสื้อมากระแรง
เสื้อหมากกะแรง
ใช่ทางนั้นแหละ
ใครก็จิตหาคำครับ
โอ้
ไซส์ใหญ่จัด
โอ้ยไหนแกอุ้ยชีอินเหรอโอ้ชีอินป้ายห้อยจ้าอันนี้เหมือนจะเป็นป้าย summer นะแก แล้วต้องใส่ แซบแซบเซ็กซี่
อันนี้ใส่หัว
นี่ไงก็ของไม่ใช่เหรอแล้วก็อันนี้รัดไง เยอะลูกค้าเดี๋ยววิขออนุญาตโชว์อีกสัก 2-3 ตัวนะ ขออนุญาตโชว์ให้อีกสัก 2-3 ตัวนะแม่เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะใครอยากได้นะคะลูกรีวิวยังว่างนะ for fun 56 for fun 56 ลูกรีวิวยังว่างส่งให้ฟรีนะคะใครสนใจ CF ลูกรีวิวนะคะงานรวมเนื้อผ้ารวมแบบรวมสไตล์ราคาโปรโมชั่น 2,500 เนาะนะ for fun 56 ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะอยากได้ลูกใหม่ for fun 57 นะคะ ใครจำรหัสไม่ได้ก็
เจ๊นี่แหละไม่เสีย
ไปจำรหัสเต็มๆก็ได้แม่แบ B211 B211 นะคะงานของอเมริกา เนาะนะคะแม่ขาวันนี้คร่าวๆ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 ประมาณนี้เลยนะคะมาวันนี้มาแป๊บเดียววันนี้มาไม่นานนะคะ <laughs> วันนี้มาไม่นานวันเสาร์เพราะว่าลูกค้าไปตั้งร้านกันเยอะนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยววิกับน้องๆขอตัวลงไลฟ์ไปก่อนเนาะ
นะครับ
นี่พอจะไปมันบาดไลฟ์ปัจจัย <laughs> เดี๋ยววิกับน้องๆขอตัวลาไปก่อนนะคะสนใจรหัสไหนวันนี้ที่วีไลฟ์สดไปก็ไปทักหาหลังบ้านได้หรือแคปรูปไปถามแอดมินก็ได้นะคะแม่ขา แล้วไปเจอกันวันจันทร์นะคะลูก